อดีหลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า คำถามข้อที่สี่นี้เป็นคำแถม ที่แม้ไม่ถามก็จะตอบให้ฟัง อยากฟังไหม นั่นก็คือเรื่องราวการสร้างบารมีของตัวลูก ในพุทธันดรที่ผ่านมานั่นเองเนี่ยอยากฟังไหม นี่เนาะ พร้อมยัง <laughs> เรื่องก็มีอยู่ว่า ในพุทธันดรที่ผ่านมานั้นเนี่ย ตัวลูกได้เกิดเป็นกุลบุตรสุดหล่อมาดเข้ม อยู่ในครอบครัวที่ประกอบอาชีพค้าขายสินค้าแฟชั่น ที่นำสมัยในยุคนั้น ไม่ทราบจะเรียกอะไรนะจ๊ะ อาทิเช่นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายกระป๋องกระเป๋ารวมไปถึงเครื่องประดับต่างๆเป็นต้น นี่นะ ซึ่งหมู่บ้านที่ครอบครัวของตัวลูกอาศัยอยู่นั้น จะอยู่ใกล้ๆกับเมืองหลวงของแคว้นพระราชาองค์ที่ออกบวช ตามทันไหมจ๊ะ โดยคุณพ่อคุณแม่ของลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา จะเป็นคนละคนกับโยมพ่อโยมแม่ของตัวลูกในภพชาติปัจจุบันนี้ ตามทันไหมจ๊ะ คือชีวิตในสังสารวัฏก็อย่างนี้เลยจ้ะ ตรงไหนที่พอเหมาะพอดีกัน บุญประจวบเหมาะกันเจอกันก็ เป็น พ่อเป็นแม่เป็นลูกกันอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ เดี๋ยวได้ยินชัดเจนหรือเปล่าเนี่ย เมื่อตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา เริ่มเติบโตเป็นวัยรุ่น หรือมีอายุประมาณ 12-15 ปีเมื่อเทียบกับอายุของมนุษย์ในยุคปัจจุบัน ตามทันไหมจ๊ะ แต่อัธยาศัยดีงามของตัวลูกในภพชาตินั้นเนี่ย ที่เป็นคนขยันขันแข็งเอางานเอาการ มีน้ำใจและช่วยเหลือคนอื่น จึงทำให้ตัวลูกชอบที่จะเดินทาง ไปช่วยลูกน้องของคุณพ่อคุณแม่ในภพชาตินั้น เลือกซื้อสินค้าพวกผ้าและเครื่องประดับ มาขายที่ร้านอยู่เสมอๆตามทันไหมจ๊ะ แต่ด้วยความที่ในตอนนั้นตัวลูกเป็นเด็กวัยรุ่นที่ตัวเล็กกว่าเด็กในวัยเดียวกัน ไม่ตัวโตเหมือนในชาติปัจจุบัน เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้ ในเวลาที่ตัวลูกในภพชาตินั้นติดสอยห้อยตามลูกน้อง ของคุณพ่อแม่ไปเลือกซื้อสินค้าเนี่ย แต่ลูกจึงมักจะโดนพวกเด็กวัยเดียวกันที่ตัวโตกว่าในหมู่บ้านต่างๆ แกล้งอยู่เป็นประจำ คงเห็นว่ามาเท่นะ แต่อย่างไรก็ตามตัวลูกในภพชาตินั้นก็ไม่ได้รู้สึกขยาดหรือกลัวพวกเด็กเหล่านั้นเลย นี่เนาะ แต่การที่ตัวลูกไม่เอาคืน นิสัยดีนะ หรือแกล้งเด็กพวกนั้นกลับไปนั้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะตัวลูกเป็นห่วง และเกรงว่าการกระทำของตัวลูกเนี่ย จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ตัวลูกต้องเดือดร้อน นี่โอ้ลูกกตัญญูเนาะ พอเป็นเช่นนี้ตัวลูกในภพชาตินั้นจึงได้แต่นิ่ง นิ่ง และก็นิ่งอดทนเอาไว้นั่นเอง ตามทันไหมจ๊ะ เอาอีกไหม จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ตัวลูกในภพชาตินั้นก็ได้เดินทางไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เพื่อไปรับซื้อสินค้า มาขายที่ร้านของคุณพ่อแม่ของลูกเหมือนอย่างเคย แต่ในระหว่างที่ตัวลูกในภพชาตินั้น กำลังช่วยลูกน้องยกของ และตระเตรียมสินค้าที่จะนำกลับไปขายที่ร้านอยู่นั้น จู่ๆก็มีเด็กวัยรุ่นเกเรกลุ่มหนึ่ง ที่มีอายุไล่เลี่ยกันกับตัวลูก ได้แอบมาลักลอบ ขโมยสินค้า พวกเครื่องประดับต่างๆตัวลูกไป เด็กวัยรุ่นเกเรกลุ่มนี้ก็คือ ลูกของพวกผู้มีอิทธิพลที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนั้น ตามทันไหม และในช่วงจังหวะที่พวกเด็กวัยรุ่นเกเรกลุ่มนั้น กำลังลักลอบขโมยสินค้าอยู่นั้น ตัวลูกก็ได้มาเจอหรือมาพบเข้าพอดี ดูซิว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น นี่เนาะ เรามาสันนิษฐานที่จะอะไรเกิดขึ้น ทันทีที่ตัวลูกได้พบชาตินั้นได้เห็นพวกเด็กวัยรุ่น เกเร กำลังแอบขโมยสินค้าตัวลูกแบบต่อหน้าต่อตาเช่นนั้นแล้ว ตัวลูกจึงไม่รอช้า แต่รีบเข้าไปจัดการ อ้าวไหนว่านิ่งๆ
ขโมย
อ๋อขโมยเนี่ยคือไม่อยากให้บาปอะไรเงี้ยนะ จึงได้เรียกไปจัดการกับพวกเด็กวัยรุ่นหัวขโมยกลุ่มนั้นในทันที แต่ด้วยความที่ตัวลูกในภพชาตินั้น มีขนาดลำตัวที่เล็กกว่า จึงทำให้ตัวลูกเป็นฝ่าย ถูกจัดการ มากกว่าที่จะไปจัดการเขา ตามทันไหม และเมื่อเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างตัวลูก กับพวกเด็กวัยรุ่นหัวขโมยกลุ่มนั้นได้จบลง หลังจากตัวลูกจะไม่ได้สินค้าพวกเครื่องประดับที่ถูกขโมยคืนมาแล้ว ตัวลูกยังถูกทำร้ายจนน่วมโอมอรไทยอีกด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้ตัวลูกในภพชาตินั้น จึงรู้สึกฮึดมากเลย รู้สึกเจ็บกระดองใจจ้ะตัวลูกในภพชาตินั้นจึงรู้สึกเจ็บใจเป็นอย่างมาก ที่ตัวลูกไม่สามารถจัดการกับพวกเด็กเกเรหัวขโมยเหล่านั้นได้ หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว ตัวลูกในภพชาตินั้นก็ได้ตั้งปณิธานกับตัวเองเอาไว้ว่า ตัวลูกจะไม่ยอมให้เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ เกิดขึ้นกับตัวลูกซ้ำสองอีกเด็ดขาด พูดง่ายๆว่าฉันไม่ยอมเมื่อตัวลูกได้ตั้งปณิธานเอาไว้ในใจเช่นนี้แล้ว ตัวลูกในภพชาตินั้นจึงได้ตั้งใจที่จะฟิตซ้อม และฝึกฝนทั้งร่างกายและจิตใจของตัวลูกให้แข็งแกร่ง โดยการแอบไปดูวิธีการฝึกทหาร ภายในค่ายทหารที่อยู่ในหมู่บ้านของตัวลูกอยู่เป็นประจำ แล้วตัวลูกก็ได้จำบทฝึกเหล่านั้น มาฝึกเองกับเพื่อนๆที่เป็นลูกนายทหาร ที่ตัวลูกได้ไปรู้จักในค่ายทหารแห่งนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้ตัวลูกในภพชาตินั้น มีเพื่อนๆเป็นลูกๆของนายทหารอยู่หลายคนเลยทีเดียว ตามทันไหมจ๊ะ และในสุดตัวลูกในภพชาตินั้นเติบใหญ่ขึ้น ตัวลูกก็ได้กลายเป็นเด็กหนุ่มที่แข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจเป็นอย่างมาก จนไม่มีใครสามารถที่จะมารังแกตัวลูกได้อีกเลย ตามทันไหมจ๊ะ ในเวลาต่อมาทางราชการได้ประกาศข่าว ให้ทุกคนในหมู่บ้านที่ตัวลูกในภพชาตินั้นอาศัยอยู่ได้ทราบว่า พระราชาองค์ที่ออกบวช กำลังจะเสด็จมาตรวจเยี่ยม และทอดพระเนตรชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนภายในหมู่บ้านแห่งนั้น ดังนั้นขอให้ประชาชนทุกคนช่วยกัน ตระเตรียมสถานที่ให้สวยงาม เพื่อเตรียมต้อนรับการเสด็จมาเยือนของพระราชาในครั้งนี้ เมื่อตัวลูกในภพชาตินั้นได้ทราบข่าวอันเป็นมงคลเช่นนี้แล้ว ตัวลูกก็รู้สึกอเลิศเต้และตื่นเต้นดีใจอย่างสุดๆที่จะได้มีโอกาสถวายการต้อนรับพระราชา ผู้เป็นที่รักยิ่งของมหาชนทั้งหลาย แล้วตัวลูกและเพื่อนๆที่เป็นลูกทหาร ก็ได้ช่วยกันเตรียมสถานที่ภายในค่ายทหาร ให้สวยงามอลังการและสมพระเกียรติอย่างสุดๆเลย เมื่อถึงวันที่พระราชา เสด็จมาที่หมู่บ้านแห่งนั้น ทันทีที่ตัวโลกในภพชาตินั้นได้เห็นขบวนเสด็จ และได้เห็นพระราชาแบบ พระองค์จริงๆตัวโลกก็รู้สึกตกตะลึง <laughs> และเมื่อตัวลูกในภพชาตินั้นได้เห็นมหาดเล็กองครักษ์ ที่ทำหน้าที่รักษาพระองค์แล้ว ตัวลูกก็รู้สึกประทับใจมากๆที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะ มหาดเล็กแต่ละคนล้วนมีบุคลิกที่ดูดีเท่ smart และโดนใจตัวลูกอย่างสุดๆเท่จริงๆ และที่สำคัญมหาดเล็กเหล่านั้นยังได้รับใช้ ใกล้ชิดพระราชาอีกด้วย แต่ได้เองจึงทำให้ตัวลูกในภพชาตินั้นมีความปรารถนา อยากที่จะไปเป็นมหาดเล็กองครักษ์เช่นนั้นบ้าง ภายหลังจากที่ตัวลูกในภพชาตินั้น ได้ทำการต้อนรับขบวนเสด็จของพระราชาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวลูกก็ได้กลับมาที่บ้าน พร้อมกับมานั่งนึกทบทวนและไตร่ตรอง ถึงความใฝ่ฝันที่ตัวลูกได้ตั้งใจเอาไว้ว่า ตัวลูกปรารถนาอยากที่จะเป็นมหาดเล็กองครักษ์ของพระราชาองค์ที่ออกบวชให้ได้ เมื่อตัวลูกในภพชาตินั้นคิด ทบไปทวนมาอย่างรอบคอบดีแล้ว ตัวลูกจึงได้ตัดสินใจไปขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ ของตัวลูกมาสมัครเป็นทหารในทันที และเมื่อท่านทั้งสองได้ทราบถึงความมุ่งมั่นและความตั้งใจจริง ของตัวลูกเช่นนั้นแล้ว ท่านทั้งสองจะได้อนุญาตให้ตัวลูกได้ทำในสิ่งที่ตัวลูกปรารถนา ซึ่งก็คือการไปสมัครเป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวชนั่นเอง ตามทันไหมจ๊ะ เมื่อตัวลูกได้ภพชาตินั้นได้ผันแปรชีวิต จากลูกชายเจ้าสัว ว่าที่เจ้าของธุรกิจแพรพันและเครื่องประดับ มาเป็นนักเรียนเตรียมทหารมาเท่แล้ว ตัวลูกในภพชาตินั้นก็ได้ตั้งใจฝึกฝน ตนเองตามบทฝึกของนักเรียนเตรียมทหารอย่างหนัก และได้อัธยาศัยของตัวลูกที่เป๊ะ คือมีความรับผิดชอบ เด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น ตรงไปตรงมา เป๊ะ ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมมารยา และไม่กลัวใครนี่เอง จึงทำให้ตัวลูกกลายเป็นที่รักของพวกครูฝึกทหาร และเพื่อนๆนักเรียนเตรียมทหารที่มี อัธยาศัยคล้ายๆกับตัวลูกไปโดยปริยาย ตามทันไหมจ๊ะ ภายหลังจากที่ตัวลูกได้ภพชาตินั้น สำเร็จการศึกษาวิชาทหารแล้ว ตัวลูกในภพชาตินั้นก็ได้ถูกคัดเลือกให้มาเป็นพี่เลี้ยง ของนักเรียนเตรียมทหาร แต่ตัวลูกในภพชาตินั้นก็ได้รับหน้าที่ ให้ดูแลรับผิดชอบ การฝึกนักเรียนเตรียมทหารรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระเบียบวินัยทหาร หรือเรื่องศิลปะการต่อสู้ต่างๆเป็นต้น และด้วยอัธยาศัยตัวลูกภพชาตินั้นที่เป๊ะ ตรงไปตรงมาเป๊ะ และรักความยุติธรรมอย่างสุดๆนี่เอง จึงทำให้เรานักเรียนเตรียมทหารรุ่นน้องรู้สึกเกรงใจ และเกรงกลัวตัวลูกเป็นอย่างมาก หรือพูดง่ายๆว่าด้วยความเนียบเฉียบเป๊ะ <laughs> ของตัวลูกนี้เอง จึงทำให้นักเรียนเตรียมทหารไม่กล้าที่จะทำความผิดอะไรเลยนั่นเองนี่นะจ๊ะ ตามทันไหมจ๊ะ ซึ่งก็มีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ แสดงเห็นถึงความเนียบเฉียบ เป๊ะ ตรงไปตรงมาและรักความยุติธรรมของตัวลูก นั่นก็คือได้มีลูกของนายทหาร ระดับสูงคนหนึ่ง ลูกนายทหารระดับสูงเลยจ้ะคนหนึ่ง เข้ามาสมัครเป็นนักเรียนเตรียมทหารน้องใหม่เฟรชชี่ แต่ลูกนายทหารระดับสูงสุดคนนี้เนี่ย จะชอบทำตัวแซ่บ ชอบเบ่ง และไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยของทางโรงเรียนอยู่เสมอ เมื่อตัวลูกในภพชาตินั้นเห็นพฤติกรรมของนักเรียนเตรียมทหารน้องใหม่สุดแซ่บคนนี้แล้ว แต่ความหวังดีตัวลูกจึงได้ใช้ไม้อ่อน ในการแก้ไขพฤติกรรมของน้อง ใหม่สุดแซ่บคนนี้ก่อน แต่การเรียกนักเรียนน้องใหม่คนนี้มาว่ากล่าวตักเตือน แต่แทนที่นักเรียนน้องใหม่คนนี้จะกลับตัวกลับใจเสียใหม่ แต่เขายังคงทำตัวอยู่เหนือกฎระเบียบเหมือนอย่างเดิม เอาอีกไหม <laughs> เธอเห็นประโยชน์อันใด <laughs> เมื่อเป็นเช่นนี้ตัวลูกในภพชาตินั้น จึงเลิกใช้ไม้อ่อน และก็หันมาใช้ไม้ แข็งแทนโอ้เก่งเนาะ นักเรียนนี่ ในการเรียกนักเรียนเตรียมทหารน้องใหม่สุดแซ่บคนนี้ มาทำโทษ โดยการซ้อม <laughs> ยังไม่ได้เอาจริงนะ ไม่ใช่ซักซ้อมนะ ซ้อม <laughs> ให้เรานักเรียนเตรียมทหารคนอื่นๆได้เห็น เพื่อจะได้ไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่างอีกต่อไป ซึ่งก็เป็นผลทำให้เหล่านักเรียนเตรียมทหารต่างๆก็พากันเกรงกลัว และเกรงใจตัวลูกในภพชาตินั้นเป็นอย่างมาก ส่วนสาเหตุที่ทำให้ตัวลูกต้องเป๊ะ ไม่ปล่อยปละละเลยและเข้มงวดกับการฝึกนักเรียนเตรียมทหารรุ่นใหม่เช่นนี้ แต่นี้ก็เป็นเพราะตัวลูกทราบดีว่าการผลิตบุคลากรให้กับกองทัพนั้น จะต้องใช้งบประมาณจากส่วนกลางที่สูงมาก ดังนั้นเพื่อไม่ให้ส่วนกลางต้องสูญเสียทรัพยากรไปแบบสูญเปล่า ตัวลูกจึงต้องเข้มงวดกวดขัน กับการฝึกนักเรียนเตรียมทหารรุ่นใหม่ให้มีคุณภาพ ที่ไม่ใช่เป็นพวกหลบใต้ตู้อู้ใต้เตียง หรือเกี่ยงงานตลอดนั่นเอง และในสุดกิตติศัพท์อันดีงามเกี่ยวกับเรื่องการฝึกนักเรียนเตรียมทหารตัวลูก ก็ได้ล่วงรู้ไปถึงหูนายทหารชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญมากๆในยุคนั้น เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> ส่วนว่านายทหารชั้นผู้ใหญ่ <laughs> เดี๋ยวก่อน ช้าก่อน อย่าเพิ่งประท้วง <laughs> จะเป็นใคร และเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร นี่นะ <laughs> เนื่องจากมันมีแค่นี้ <laughs> เราคงต้องติดตามในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ Dhamma is good.